สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ แจ็คครับ ช่องเที่ยวไปเรื่อยนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ลำตะคองอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เข้ามาเช็คหมายที่หน้าผาทางฝั่งหนองกระทุ่มนะ ก็ ต้องมาลองดูกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่าแต่ว่ากลางคืนยังเงียบ อยู่นี่เราก็ลงเบ็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวไว้มาติดตาม ก็ จะมีแต้มไหมจะได้กี่ตัว ยังไงก็มาติดตามรับชมกันครับ ก็แต้มแรกของเราฮะหลังจากกดคัน ไป2รอบนะแล้วเราไม่ได้ตัวนะอันนี้เป็นลูกปลากดคังนะ ตัวกำลังแบบ ดำๆเลยหนวด เฟิ้มๆเลย นะฮะ อ่ะ แต้มที่1มาละเดี๋ยว มาติดตามชมกันนะว่า วันนี้เราจะ มีกี่แต้ม ก็นี่ครับ ลูกปลากดคังนะแต้มที่2จริงๆตัวนี้มัน กินแล้วมันเข้าหินนะมันเข้ารูมันแหละ เราตื้อมันอยู่สักพักใหญ่ๆเลย จนมันยอมออกให้นะฮะ ก็ แต้ม2เล็กๆมาพร้อมกับ สายฝน แต่ไม่เป็นไรฮะเราสู้กันต่อ แต้ม2 ก็ ไม่แล้วฮะแต้มที่3ครับ ลูกปลากดคังอีกเช่นเคยฮะ ก็ นี่นะครับ ดูแล้วเนี่ย แม่บ้านเราน่าจะได้กินนะแกงปลากดนะ อันนี้ก็แต้ม3ละพอได้แกงละ นะครับ เดี๋ยวเวลายังเหลืออีกเยอะฮะเดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันนี่ก็ เวลาเพิ่งไม่เท่าไหร่เองนะเพิ่ง 2:30 เองนะกว่าเรามีเวลาถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะ ก็ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับเรื่อยๆ3มาแล้ว ก็ เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะ เมื่อคืนเราก็หนีเข้าไปนอนตอน 4:00 นะ ว่าป่าหน้าดินเงียบนะครับแล้วก็ เมื่อคืนเรามีผลงานเป็นลูกปลากดคัง3ตัวนะ ไซส์ก็ สัก3นิ้วได้อยู่นะครับ ก็ขาดไป2ได้มา3นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ช่วงเช้านี้เราก็จะกำลังไล่เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินใหม่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี ตัวปลาเข้าหรือเปล่า
ก็ เงียบเลยนะครับหน้าดิน ตั้งแต่ช่วงเช้ามา เรามีอุปสรรคพอสมควรก็คือ คลื่นค่อนข้างแรงคือลมแรงแล้วก็พาคลื่นแรงด้วยน้ำขุ่น ไม่ได้เงียบเฉพาะเรานะครับ พี่ๆที่มากันเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย20กว่าคน เงียบกันหมดเลย เพราะว่า ลมแรงเนาะแต่ว่าจริงๆปลาที่หมายตรงนี้เนี่ยโดยปกติที่ผมเคยเข้ามาตกเนี่ย จะเข้าช่วงบ่ายค่อนข้างดี ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยังไงนะไม่รู้ว่ามันจะเข้าดีจริงหรือเปล่าช่วงบ่ายแต่ว่าเท่าที่ผมเคยมาตรงนี้เนี่ยณจุดนี้เนี่ย ช่วงบ่ายจะเข้าดีกว่าช่วงเช้า นะครับแล้วก็อีกอุปสรรคหนึ่งที่พี่ นักตกปลาที่นี่บอกก็คือ ตั้งแต่ช่วงน้ำลงไปเนี่ยปลาค่อนข้างเงียบ นะครับเข้าห่างตัวนะจากที่ปกติเคยเข้ากินทีๆหน่อยก็เริ่มเข้าห่างตัว ยังไงก็ ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ รอดูกัน
ก็จบไปนะครับสำหรับ Night Fishing ก็ ลมค่อนข้างแรงครับแล้วก็ ปลาหน้าดินเนี่ยไม่เข้าเหยื่อจริงๆไม่ใช่เฉพาะของเรานะแต่พี่ๆเขาอีกประมาณ30คันเนี่ยก็เงียบเหมือนกันเพราะว่าลมแรงตอนนี้ก็เวลา 7:30 นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมูฟกันก็ถอยก่อน นะครับไม่ไหวเพราะว่าลมแรงมากแล้วปลาก็เงียบเหลือเกิน นะครับก็ ไม่ได้นอนกันด้วยนะเมื่อคืน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้พวกเรานะครับช่อง เที่ยวไปเรื่อยนะครับ Channel นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไป ให้ได้รับชมกัน ส่วน คลิปหน้าเนี่ยนะครับ EP หน้าเนี่ยเราจะไปลุยกันตรงไหนเราจะไปเช็คหมายกันตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันอีกทีนึง นะครับ ก็อาจจะเป็นในละแวกนี้แหละนะก็เดี๋ยวลองดู ลองติดตามกัน สวัสดีครับ